สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria ครับ ตอนนี้ครับเรามาสู้กับเสา pillar อันอันที่โหดที่สุดในบรรดา ครับนั่นก็คือเสา เสาโซล่าครับ ครับเสาโซล่าเป็นเสาที่โหดที่สุดเพราะเราไม่สามารถบินได้ถ้าเราบินอ่ะ มันจะมีตะขาบมามาโฉบเนี่ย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 พวกนี้พวกนี้ ซึ่งไอ้ถามว่าไอ้ไอ้ปืนเนี่ย ไอ้ปืนเนี่ย กับมันอันเนี้ยมันได้มาจากไหนได้มาจากเสาครับแต่ว่าไอ้เสา ไอ้ไอ้อาวุธเนี่ยที่ได้เนี่ยอันเนี้ยคือการสู้เสารอบสองไม่ใช่ไม่ใช่ คือนี่สู้เสาทั้งหมดอะรอบสองเพราะว่านี่ผมผมอยากได้ของผมอยากฟาร์มอันนี้ฟาร์ม fragment แล้วก็ผมก็มีลูกน้องเป็นมังกรด้วย เพื่อนเพื่อนเมื่อไหร่ลูกน้องจะหมดเนี่ย เพื่อน มันโกงตัวที่ว่ามันสามารถซ้ำ มอนลูกน้องที่ทำให้เราไม่สามารถบินได้ ซึ่งลูกน้องตัวนั้นอะตีเหมือนจะตีไม่ได้ด้วยนะ แล้วพอไอ้นี่ เดี๋ยว แล้วรู้สึกว่าเหมือนตีไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันจะตามเราไปตลอดจนกว่าเราจะหลุดระยะหรือว่าเราจะลงพื้นนั่นแหละ กับปืนนี้ปืนวอที่ได้มาจากเสาวอเทคหรือเสาแห่งดาวที่ล่มสลาย ไอ้นี่โซล่าจะเป็นดาวที่มีชีวิตอยู่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีพลังงานอยู่ ฟัก ออกไปเพื่อน เพื่อนเสาพลังหมดเลยเพื่อนเอาเกาะของเองออกได้แล้ว กูตีไปเยอะขนาดนี้เนี่ย ตายซะเพื่อน ตายเหรอเพื่อน เขา เพื่อนเออ my god ซึ่งไออาวุธเสาพวกเนี้ย มันทำให้ผมอะฆ่ามอนได้ง่ายขึ้น ฆ่า Lunatic Cultist ได้ง่ายขึ้น ก็คือ Lunatic Cultist เนี่ยกลายเป็นไอ้นี่ ผมสามารถสู้มันแบบ แบบไม่ต้องกลัวได้อะ ไอ้มอนนี่มันไอ้มังกรนี่มันจะแปลกตรงที่ถ้าเกิดเรากด summon เพิ่มมันมันไม่ได้มีเพิ่ม จำนวนไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับตัวมันจะยาวขึ้น ซึ่งมันเลยมีข้อดีตรงจุดนี้ เออแล้วบ้านผมก็กลายเป็นไบโอพอลโลด้วย ซึ่งไอเสาโซล่ามันก็เข้าใจไปเกิดเนาะมันไปเกิด ที่ที่ไอ้นี่ ที่ที่มี อากาศหนาวมันเลยไปเกิด ไอเสานี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไออุกกาบาตนี่อย่างเกลียดเลย เกลียดลงจากไอ ไอ หนาวไหมแล้วไหมแล้วโอ้ ตายเหอะเพื่อนตายเหอะเพื่อนแล้วก็หยุด summon ลูกน้องออกมาได้แล้ว เพื่อน คือเสาพวกนี้มันปกป้องโลกเราไว้อยู่ ก็อย่างที่บอกไป ไอเสานี่เป็น เป็นเป็นศาสตร์ของนี่ เป็นศาสตร์ของสาย melee ครับ ซึ่งเราจะซึ่งพอฆ่าปุ๊บเราก็จะได้ ได้ชิ้นส่วน fragment เหมือนตัวอื่นๆตัวที่ของที่ได้เนี่ยมันมันจะมีทำเป็นเซตเกาะตอนท้ายเกม ก็จะมี Daybreak เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ่า ไปตีเนบูล่าต่อแล้วกัน เอาเป็นว่าเราจะไปฆ่าเสา Vortex ก่อนนะครับเสา Vortex คือเสาที่ ที่ดวงดาวล่มสลายไม่มีพลังงานเหลือแล้ว ซึ่งเราจะไปสู้กับมันเป็นสายนี่ Vortex เนี่ยจะเป็นสายของ ของสายปืนเนี่ย สายเล่นหรือว่าสายระยะไกล เฮ้ย
ไอห้องน้ำทุกคนเริ่มเริ่มออกฤทธิ์แล้ว มีกลิ่นหอม จะลุง ลุงใจมาก
ครับผมตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่พออย่าเพิ่ง
อ่าเออได้
โอ้ลืมลืมไปเราไม่ได้สู้กับเสาโซล่าอยู่นี่หว่าเราบินได้ ใช่ จริงด้วยเราบินได้ เดี๋ยว แมว แมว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  ไปเพื่อน ไปทำตัวดูดู ไปทำตัวดูดูกันดูดูให้ ไอ้พวกเสา vortex นั่นมันมันกลัวเลย เออแล้วหมัด Nebula Fist เนี่ยก็ได้มาจากเสาเนบูล่า เสาเวทมนต์อะ เสาเนบูล่าก็คือเสาแห่งการกำเนิดดวงดาวครับ ครับ สรุปก็คือ Terraria เนี่ยมันจะมีในจักรวาล Terraria นะ เออดวงดาวเนี่ยต่างๆเนี่ยมันมันจะวน loop กันอย่างนี้ถ้าบางถ้าดวงดาวมันเริ่มแปลกๆถ้าวัฏจักรอ่ะมันมันเริ่มไม่คงที่หรือมันแปลกๆเนี่ยก็คือไอเสาพวกนี้มันก็จะออกมา ซึ่งบอกตามตรงนะเมื่อเมื่อไหร่ลูกน้องเองจะหมดไปเนี่ย ฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออนี่ไงเสา vortex เฮ้ โดนพลังไปซะ โอ้ยเกลียดเสา vortex อุ้ย โอ้ เสาแต่ละเสาสู้ยากเหลือเกิน แต่ไปตอนสู้เสร็จเลยกัน เอออัปเดตบ้าน ผมมีหน้ากากของลูนาติกเขาติมมาแขวนแล้วก็คือเป็น เป็น trophy หรือถ้วยรางวัลครับซึ่งบอกตามตรงนั้นถ้าถ้าเกิดว่าผม เห็นไอ้ลัทธิเวน นะซึ่งถ้าเกิดว่า นั่นแหละจบคลิปเดี๋ยวผมไปฆ่าเสาก่อน เสา